รักษาราชการแทนเลขาธิการกพฐ.พร้อมหนุนนโยบายเรียนดีมีความสุข เดินหน้าลดภาระงานคืนครูสู่ห้องเรียน เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดเผยว่าสำหรับการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษา ในเบื้องต้น ตนจะจัดทีมบริหารการทำงานก่อน โดยจะมอบหมายภารกิจงานให้แก่รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการบริหารจัดการ จะให้รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับผิดชอบตามโครงสร้างไปก่อน อย่างไรก็ตามการดำเนินการลำดับแรก คือการจัดทำแผนปฏิบัติการตามนโยบายหลักของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะประเด็นการลดภาระครู การแก้ปัญหาหนี้สินครู การลดภาระนักเรียนเพื่อให้เด็กเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา รักษาการเลขาธิการกพฐ.กล่าวว่าสำหรับประเด็นการลดภาระครู จะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้เกิดขึ้นได้จริงอย่างแน่นอน โดยจะวิเคราะห์สภาพปัญหาของครู ว่ามีภาระใดบ้าง ที่ครูต้องทำนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนโยบายลดภาระครูนั้น จะยกให้เป็นนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาทันที ดังนั้นขอให้ครูทุกคนไม่ต้องกังวล เราจะเดินหน้าทันที อย่างไรก็ตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ฝากให้ตนนำนโยบายเรียนดีมีความสุข ไปขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติโดยเร็ว เพราะการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นเรื่องสำคัญของการจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความก้าวหน้าในอนาคต